คือว่าไปดินเนอร์กันบ่มื้อเนี่ย
มองกินอยู่หม้องใด
มึงกินน่ะ
ไปกินอยู่ไส
ใต้สะพาน
<laughs> บ่แห้งๆ
<laughs> บอกแห้งๆแหมบ่ได้ยินได้
พี่เพิ่นบ่ได้ยินไปกินไสก่อ
บ่ได้ยินนำ
ใต้สะพาน
ไปดินเนอร์ใต้สะพานได้หยังกินได้หยังสู้ผู้สาวดินเนอร์น่ะ
ผู้สาวให้กินหยัง
สั่งอาหารหยังแบบหมูฉลามบ่
บ่แม่น
หรืออิหยัง
หยัง
อิหยังสั่น
หมกปลาควา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็มาเว้าน่วงหัวม่วนกัน นะครับ
สิมาสัมภาษณ์ลุงชัย
อืม
เรื่องผู้สาวเล่า
ช่วงนี้ลุงชายกำลัง in love เด้พี่น้อง กำลัง in love
ผู้สาวสาวเสียงนะ
จ๊ะจ๋า
<laughs> เฮ้ยออกโตจ้าจ๋ามานะ
สาวรุ่นหลาน
ถ้าคิดหนักอยู่นี่เขาจะพาไปหาปลาขอนในวันอาทิตย์เนี่ย
สาวรุ่นหลาน
ปลาคอนอยู่ไสหั่น
นะปลาคอน
พูดละ
เดี๋ยวว่าอยู่คลองนี่เด้อปลาขอน น้ำเพียงคอนี่เขาเอิ้นปลาขอนแล้ว เขาเอิ้นปลาขอนแล้ว
จะไป แล้วก็เขาจะพาไปเอาใส่ละ
บ่แม่นดอกเขาบ่จับปลาคอนเขาจับปลาคอเจ้า
โอ้ยปลาคอ
โอ้
เ
ต
ย
ขาเฮ็ดจังไดก็เขาเอาตีนเขี่ยว
ายแล้ว
เอาจริงจ้ะ
อ่ะ ตายทั้งพ่อทั้งลูกบอกเขาบอก <laughs>
แต่ทั้งพี่ทั้งน้อง
รุ่นนี้ ปลาคอตายนี่ช่วงนี้ <laughs> กำลัง in love
เราเป็นจั่งใดมื้อนั้นเห็นว่าแจ๊จ๋าพาไป คลอง
เขาพาไปอีหลี
ไปเฮ็ดหยัง
อ๋อคือว่าไปดินเนอร์กันบ่มื้อเนี่ย มื้อไหนมื้อนี้หรือมื้อไหนก่อนได้ยินข่าวมา
มือวันก่อนวันก่อน
วันก่อนบอกไปดินเนอร์กันมาเด้
เออวันก่อน ไปเฮ็ดหยังก็พาไปเฮ็ดหยัง
ไปกินดินเหนียวมั้ง
<laughs> ไปกินดินเหนียว
ไปกินหยังก่อเอิ้นว่าหยังก่อไปกินข้าวปลาบ่
ไปกินข้าวปลา
เอาปลา
ผู้สาวว่าไปกินข้าวปลา
อยู่ไสวะอยู่ไสอยู่หม้องใดหม้องกิน
นั่งตรงๆก็ดูนั่งตรงๆก็ดู
หม้องกินอยู่หม้องใด
มึงกินน่ะ
อืม
ไปกินอยู่ไส
ใต้สะพาน
<laughs> บ่แห้งๆ
<laughs> บอกแห้งๆแหมบ่ได้ยินได้
พี่เพิ่นบ่ได้ยินไปกินไสก่อ
บ่ได้ยินนำ
ใต้สะพาน
ไปดินเนอร์กันใต้สะพาน <laughs>
โอ
ไปนั่งปูสาดบ่หรือบ่ต้องหรือบ่ปูเลยนั่งก้อนหินน่ะ
้
บ้า กบาดดัก
อีหยังนะ
มันกบาดดักกันเลยเป็นลังคน
กระบาด
เออ
ไปดินเนอร์ใต้สะพานได้หยังกินได้หยังสู้ผู้สาวดินเนอร์น่ะ
ผู้สาวให้กินหยัง
สั่งอาหารหยังแบบหมูฉลามบ่
บ่แม่น
หรืออิหยัง
หยัง
อิหยังสั่น
หมกปลาควา
ไปดินเนอร์กับผู้สาวทั้งที่หมกปลาคอ
หมกปลาคอ
หมกปลาควาแล้ว
เออ
โอ้ยตาย
ผมสิบอกให้เด้อผู้สาวลุงชายนี่ รับรองว่าสวยที่สุด
สวยในปัตตภีเดี๋ยว
อย่าไปหลบนี่
เดี๋ยว
บอกเพื่อนเนี่ยสวยบ่
มันก็งั้นๆแหละ
สวยสวยสำคัญบ่
เออ อีหยังเนาะอีหยังต้องประมาณ
ไอ้หยังก็ฝาบ้านมันเตี้ย
อ๋อเจ้าบอกข่อยเมื่อกี้นี่
ก็ฝาบ้านกำลังฆ่าตัว
เฮ้ย ยะ
เสือซุมื้อนี้เจ้าตีหิตบ่
โอ้ย บ่ได้ตีหิต
เฮ็ดหยังกันตีหยังกัน
ตีไง
หิตมันตี
บ่ได้ตีหิตหิตมันตี
หินมันตี โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวอันเขาตอบตกลงเป็นแฟนไปหรือเจ้าคิดว่าเขาเป็นแฟนเจ้าเขาบ่ได้ แต่ส่วนเขาบ่ได้คิดว่าเจ้าเป็นแฟนเขาหรือเปล่า
เวลาเพิ่นมานะครับเวลาผู้สาวเพิ่นมาเนี่ยกำลังถ่ายงานอยู่นี่
เออ อืม
ทีมงานแล่นไปหา เขาเลยเนี่ย
มื้อนั้น ผู้สาวย่างอยู่พุ่นล่ะ
อืม
เจ้าของพี่อยู่พี่แล่นข้ามไปเนาะ
รถกับบ่เบิ่งเนี่ย
บ่เบิ่งรถได้เบิ่งผู้สาวอย่างเดียว
ไปก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังเขาเด้แค่ย่างข้ามขาแล้วมันย่อยใส่
เออ
<laughs> โอ้ยตาย
ว่า ป่านนั้นเลยวะ
เออ มันให้ขนาดช่วงนี้บัก
เห็นว่าเป็นผู้เฒ่าอายุหลายก็ยังแบบหัวใจ
หัวใจยังวัยรุ่น
จิตใจยังกระชุ่มกระชวยอยู่เด้
ครับ
เออ
เห็นว่าแขวบ่มียังสี่ไงดีขึ้นยังเนี่ย
ถึงจะมากันผู้สาวรุ่นหลานก็ตาม
เออ
รุ่นหลานอีหลีพี่น้องเขายังอายุน่าจะ บ่ทันอีกน่าจะเลขสอง
อืม
น่าจะเลขสองกลางๆกลางๆถึง เลยกลางไปจักหน่อยละมั้งคิดว่า
บ่ฮอดดอกมั้ง
แม่นบ่สรุปเขาอายุจักปี
ใคร เขาน่ะ
อืม
มัน น่าจะ25นี่มั้ง
25
25อ๋อ
โอ้เบ็ดจะเพศพอดีว่าแล้วสตาร์ขาด
มันบ่ได้สตาร์ขาด
เดี๋ยวตาขาด
สตาร์
ชะตา
เออ
ชะตาก่อนชะตาหมีชะตาหมีขาด
สตาร์หมีขาดเจอกับลูกชายตายแล้ว
ช่วยแล้ว
ได้เห็นได้มาเจอของไตเบียร์ ชะตาหมีเขาขาดเลยได้มาเจอเจ้า
เดี๋ยวจะไงเองไงเพิ่นมึงกันน่ะ
เห็นว่าติดแยก เรียดี
เอื้อ เรียกอหย่างเรียกไอติมบ่ เรียกไอติมบ่
เนี่ยมันควรข้างเนี่ยโอ้โหได้อารมณ์
กวนข้างแบบเลย
ฮะ
กวนข้างแบบเลย
มัน
โอ้ยตาย
ถ้าสนุกเกอร์ออกกะนี่
โอ้ยข่อยใจแตกโอ้ยข่อยยังไม่รุ่นอยู่ใช่ข่อยใจแตกแล้ว
ยังดี คันสนุกเกอร์ไปเข้ากะยามเว้นเธอมา
งอนไปหาที่ห้องบ่
แน่
ฟังไปเด้อจ้าจ๋าความจริงหรือความ หรือบ่แม่นความจริง
จริงเหรอความจริง จริงแท้ชัดเจน
ออกอากาศพร้อมนี่นี่
จะบอกแม่ไปขอมื้อใด
ก็ออก นะ
ไปบอกแม่ไปขอมื้อใดหรือจะให้พวกข่อยไปขอให้
โอ้ แต่อีพ่ออีแม่ก็กินกัน3 เดือนพุ่นจังกว่าจะ
กินกัน3 เดือนมันบ่ทันได้โดน3 เดือนนั่นน่ะ
เออ
3 เดือน
เจ้าจะให้พ่อให้แม่ไปขอหรือให้พวกข่อย
เจ้าก็สิฮู้ว่าอีพ่ออีแม่กินกัน3 เดือน
โอ้ย บ่รู้จังได๋
ถามเราบ่
ก็สังเกตการเอา
โอ้ยสังเกตการณ์เอานะ
เดี๋ยว อีพ่ออีแม่แต่ว่าอีพ่ออีแม่น่ะเจ้ายังบ่ทันได้เกิด
อีพ่ อก็ดองหอมเด้
แม่นเจ้ายังบ่เกิดเด้
ซ้ำ แต่ว่าอีพ่ออีแม่จีบกันเจ้าบ่ทันได้เกิดอยู่
อีพ่อนี่ บ่ อีพ่อเราเป็นคน จังได๋ล่ะ
เอาก็เราก็เป็นคนนั่นล่ะก็บ่ได้ว่าเราเป็นแมวดอก
ก็ฮู้อยู่ แล้วเป็นคน แล้วลอย อยู่ลอยซึ่งนี่แล้วได้หลายเลย
เอาก็ซั่นเจ้าก็ได้นิสัยเรามาเต็มๆตัวซั่น
จักแล้วถ้าก็อยู่เฉย มันหังแล่นมาตำเอง
เออเอ้ยบ่แม่นก็ของบ่เนาะแล่นไปหาเขาน่ะรถสิตำก็บ่เบรก
เออ
ให้รถเบรกเอาบ่ มื้อนั้น
นั่นล่ะ
ไปเก็บผักบุ้ง
เออ
ผู้สาวเสียบหูฟัง
เออเขามักใส่อันนี้หูฟังใหญ่ๆ
เออ
ผ
ดอกู้
เออ
บ่าวกับห้องคุยกับผู้สาวผู้สาวก็บ่ได้สนใจบ่ได้ยิน คักอีหลีผู้หนึ่งฟังเพลงผู้หนึ่งห้องใส่เนาะโอ้ย
ว่ามันผู้ปานผู้บ่าวผู้สาวซะหน่อยเล่นหยอกกัน
นี่กอแขนผมดิ
เออ
มื้อนั้นน่ะกอแขน
เกาะอยู่เออย้อมรับ
เอ ย
อันนี้ยอมรับว่าเกาะ
เออ
ควงแขนกันไปนี่ล่ะ
เออ
เอิ้น
โกนในเด้อหนวด
เอิ้นจ๋า จ๋าก็บ่หันมา
เออ
อีตายเป็นพวกรถ
ต้องอีซะก่อนบ่จังซี่
เอิ้น
ดีๆบ่หันบ่
จ๋าจ๋าสองสามเที่ยแล้วบ่หันเพราะอีตายหันขวับเลย
เออ
เราสัมผัสแล้วมาหอมปากหอมคอล่ะเดี๋ยวผู้ยิ่งมาใช่
เอ็งบอกก็จะไม่เสียหาย
เออ
บ่รู้ว่าทางนี้น่ะคิดว่าเขาเป็นผู้สาว
เออ
ฝ่ายเดียวหรือเขาคิดว่าเขาเป็นผู้บ่าวนำอันนี้บ่ฮู้
เออ
แต่ลุงชายน่ะตอนนี้รู้สึกปลื้มเขาแฮง อยู่ใกล้ผู้สาวกระชุ่มกระชวยแฮง
บ่ บ่เขาบ่แม่นผู้สาวดอก
เออ
เขามีผัวอยู่ครับ
เอาแล้วเจ้าคือไปมักเขาซะ
แล้วบ่ได้มักเขาเขาบ่มักฉัน
โอ้ยพอกระดอหอมกระดอเลี่ยมทอง
หอมแม่ง หอมแม่งดีแต่บ่ แปะท้องเอว
บ่อาบน้ำเนี่ยหอมเนี่ย
เออ นี่ล่ะมันยังได้ใจ
หำเขาเก็ตกูเขาเอิ้น
มันขึ้นไข่บ่เมื่อใดบ่ได้เปิดเบิ่งจ้ะ
โอเค โอ้หอมปากหอมคอ
สัมผัส สัมผัสแล้วจำนี่แหละ เดี๋ยว
เดี๋ยวสิมือหลังยังจะมาคุย
ครับแฟนเพิ่นแต่แฟนเพิ่นได้ยินเพิ่นสิอันนี้นะแฟนเพิ่นเห็น
ไม่ จ๊ะจ๋าฟังไว้เด้อ ข่อยเชื่อว่าจังได๋จ๊ะจ๋ากับเบิ่งอ่ะ
เออมันก็ติดโทรศัพท์กัน
ระวังผัวเขามาขาเจ้านั่นล่ะ เออย่านล่ะบัดนี้
ว่าว่าไงล่ะ มันหลายผัวแท้
เอาครับ
โอเค
เอาซ้ำนี่แหละพ่อหอมปากหอมคอ
พอหอมปากหอมคอเดี๋ยวพวกเขาจะมีคลิป ให้เบิ่งเรื่อยๆช่วงนี้พวกเฮาต่างคนต่างทำงาน กลับมาบางเทื่อกลับมายามมื้อแลงจังซี้
ครับ
ก็บ่ค่อยได้มีเวลาถ่ายคลิปเพราะว่าถ้ามีเวลาถ่ายอีหลีก็จะเป็นวันอาทิตย์
แม่น
บางเทื่อวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ว่างหลาย
บางอาทิตย์พวกเฮาก็บ่ว่างมีธุระก็บ่ได้ถ่ายกันจังซี้นะครับเดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปให้เบิ่งดูๆสำหรับมื้อนี้ก็ขออำลาส่งจูบก่อนมีกอดปิดท้ายบ่
ฮะ
กอดปิดท้ายบ่
ก่อนไปถ่าย
เออ
ก่อนเลย
ก่อนนี้ยังเอาตัว
รักคนฟันดีเลย
ถ้ารักคนฟันดีแล้วมีอุปสรรค
เออ
เออ
ลองมารักคนฟันหักอุปสรรคไม่มี
ทำนานำ
<laughs>
นี่สิละสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ